ค่ะเพื่อนๆ มาพบมาพ้อกันกับป้าติ๊กในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะค่ะ มื้อนี้เข้าสวนแต่เช้าค่ะ เพราะว่ามีธุระ มีธุระจะออกไปข้างนอก แต่ว่าแวะมาสวนแป๊บหนึ่งค่ะ มีความคิดฮอดคิดถึงสวนเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดบ่ได้เข้าสวนก็สิ เอ๊ะ เป็นห่วงทุเรียนเป็นจั่งใดน้อ ก็อยากมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสมากเลยค่ะ อากาศแจ่มใสก็คือร้อน <laughs> บ่มีเมฆเลยค่ะ เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าไร้เมฆ จิบกาแฟตอนเช้าๆ ชมสวนไปนำค่ะเพื่อนๆ จิบกาแฟแลสวนเนาะค่ะเนาะ เข้าสวนเบิ่งสวนไปนำ มาชมทุเรียนไปนำ ฝรั่งกะดกดกค่ะเพื่อนๆ บ่มีเวลาจัดการเพิ่น มัวแต่ธุระหลายอย่าง ลอดมาเบิ่งทุเรียนต้นนี้ ต้นนี้มีสี่ลูก พวงนี้มีสี่ลูก ลูกสวยเด้ค่ะ ลูกสวยมากๆ มีสี่ลูก แล้วกะกำลังจะเป็นอีกหลาย เพราะว่าเพิ่นเป็นบ่พร้อมกันนะคะเพื่อนๆ เป็นลูกไม่พร้อมกันเนาะ ออกลูกบ่พร้อมกัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งค่ะ ป้าติ๊กก็ย่างมาอีกแปลงหนึ่งค่ะ ข้ามมาอีกแปลงหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมัน มันก็อยู่ติดกันกับสวนของป้าติ๊กนั่นแหละค่ะ เป็นสวน สวนของคุณลุง ปลูกติดกัน ปลูกเชื่อมกันค่ะ เพราะว่า อ่า เฮาลองปลูกเบิ่งมัน มันสิเป็นจั่งใดก็เลย เออ ปลูกนำกัน ปลูกเชื่อมกันค่ะ ของคุณลุงเพิ่นสิเป็นลูกก่อนของป้าติ๊กค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ เป็นลูกแล้ว เนาะค่ะเนาะ จิบกาแฟไปนำค่ะเพื่อนๆ จิบกาแฟชมสวน น้ำหมอก น้ำค้างก็ยังหลาย ยามเช้าอากาศดีค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ สดชื่น สดชื่นมากมาก คลิปนี้บ่มีหยังค่ะ ป้าติ๊กพาเลาะสวนซื่อๆ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและกะสนับสนุนป้าติ๊กมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ ดื่มกาแฟกันจ้า